กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเคราะห์วันคมครับพบแอดมินเม้งเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับแฟนๆที่เป็นสายนักสู้นะครับสู้ไม่ถอยนี้เราจะพากันไปลุยนะจ๊ะใครที่ชื่นชอบฟุตบอลนะครับวันนี้ของป่ามาฝากกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเอาของป่าเราต้องเข้าป่ากันก่อนนะครับมาเริ่มต้นกันที่คู่แรกประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนกันเลยนะครับเป็นศึกลาลิกาสเปนสองนะฮะเจ้าบ้านดาปอติโบลาคอรุนญ่านะครับเปิดสนามอาบังการายาซอต้อนรับการเยือนของเอบาสถานการณ์ล่าสุดของตารางคะแนนนะครับของลาลิกาสเปนสองนะครับดาปอติโวลาคอรุนญ่าอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางครับแข่งไปสิบสามเกมชนะสามเสมอสี่แพ้ไปหกเก็บได้สิบสามแต้มส่วนเอบาผู้เยือนนะครับอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปสิบสามเกมชนะห้าเสมอสามแพ้ไปห้านะครับเก็บได้สิบแปดแต้มนะฮะโดยฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านเดปอติโวลาคอรุนญ่านะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนเอาชนะกาแตเฮนาไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีหลุดแพ้ไปสองเกมเสมอสองเกมส่วนทางฝั่งของเออิบานะครับแข่งไปห้าเกมห้านัดสุดแพ้ไปสี่นะฮะโดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับเอลเช่ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับในศึกลาลิกาสเปนสองนะฮะก็ต้องบอกว่าผลงานไม่ดีนะฮะสำหรับเออิบาต่อมาเรามาดูนะครับ head to head ทั้งสองทีมที่พบกันนะครับโดยห้านัดหลังสุดย้อนกลับไปนะครับก็เป็นทางฝั่งของเดปอติโบลาคอรุนญ่าทำได้ดีกว่าครับเอาชนะได้สองเกมเอบาเอาชนะหนึ่งเกมแล้วนอกนั้นก็เสมอกันสองเกมนะครับต่อมาเรามาดูผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บของทั้งสองทีมความพร้อมนะฮะทั้งฝั่งของดาปอติโวลาคอรุนญ่านะครับ full team ไม่มีนักเตะบาดเจ็บเลยส่วนทางด้านของผู้เยือนเอบามีนักเตะที่มีการบาดเจ็บแค่คนเดียวก็คือมาติอุสเปเรราเรามาดูการผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับเรามาดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับเดปอติโบลาคอรุนญ่าของกุนซือออสการ์กิลเซนนะฮะจะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับพวกเขามีทีเด็ดนั่นก็คือเรื่องเกมรุกนะฮะแต่เกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยเกมรุกมีลูคัสเปเรสนะครับเป็นปีกซ้ายนะครับเป็นดาวซัลโวประจำทีมแล้วก็และอีวานบาเรโรนะครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะฮะซึ่งฤดูกาลนี้เป็นตัวแบกให้กับทีมในแนวรุกนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเดวิดเมล่าทางปีกซ้ายขยับมาที่ผู้มาเยือนนะครับเออิบานะฮะของกุนซือโฮเซบาเอสเซเบเรียนะฮะกุนซือมาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเน้นรับนะครับแล้วรอโต้กลับนะครับมีทีเด็ดกองหน้าที่มีความเร็วอย่างจอห์นสปาติสตานะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวสเปนนะครับแล้วก็มีกองหลังใช้ทางด้านของอาริสอัมบาบาซารีนะครับของสเปนครับแล้วก็จะมีทางด้านของอัลโรคาริโลนะฮะจับคู่กันภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งฮะเราไปฟังทัศนะคู่นี้กันเลยนะครับดาปอติโบลาคอรุนญ่าพบเออิบาเงื่อนไขคู่นี้นะครับเจ้าบ้านดาปอติโบลาคอรุนญ่านะครับต่อ ศูนย์จุดห้า ส่วนเงื่อนไขกำแพงความสูงอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า นะครับเจ้าบ้านลาคอรุนญ่าเล่นในบ้านแนวรับค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับแต่เกมรุกยังไม่ดุดันมากนักส่วนเออิบาฟอร์มก็ไม่คงคงที่เกมเยือนยังคงไม่น่าไว้วางใจทัศนะนะครับโอกาสที่ลาคอรุนญ่าจะรักษาความได้เปรียบในวันเอาไว้แต่สกอร์ยังคงต่ำอยู่อาจจะจบแค่ หนึ่งศูนย์ หรือเสมอแบบมีสกอร์แต่ฟันธงนะครับลาคอรุนญ่าจะชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ให้ติดไปที่สกอร์ต่ำครับผม